เราจะรวยไปพร้อมๆกันแต่รวยตอนไหนไม่รู้เพราะคำพูดนี้ไม่ได้ออกจากปากมันแต่มันคิดในใจแต่กูได้ยิน <laughs> นายฮุนเซนได้ทุบโต๊ะและประกาศกับชาวโลกให้รู้เลยว่าเขมรจากกัมพูเชีย people จากกัมพูเชียต่างกระอ่อนตรน้ำไปทิ้งสน้อยกอตะอุดอานกระแรงเสียมกระหินปลตทโกมินากระแอนกนประสาเตือนตานเรียกกนโรงกรันพลึงก็หมายความว่าสวัสดีพี่น้องชาวเขมรเราไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอย่าวิตกอย่าดัดจริตและวิตกกังวลอย่าสร้างความวุ่นวายในเขมรวันนี้ข้าพเจ้าจะพาพี่น้องชาวเขมรตรานโตงกมลรวยคุยทุกคนเลยเขาก็บอกว่าเขาจะพาคนเขมรทั้งชาติรวยไปพร้อมๆกันเราจะรวยไปพร้อมๆกันแต่รวยตอนไหนไม่รู้เพราะคำพูดนี้ไม่ได้ออกจากปากมันแต่มันคิดในใจแต่กูได้ยิน <laughs> มันบอกมันจะพาคนเขมรรวยในอีกเร็วๆนี้เพราะเราจะสร้างโรงกลั่นน้ำมันเราจะไม่ใช้น้ำมันของคนอื่นเราจะเอาน้ำมันของเราเองมากันเองจนกระทั่งในคอมเมนต์มีคนตั้งคำถามว่าท่านคะพระบิดาเพคะประทานโทษพระบิดาสร้างโรงกลั่นได้เหรอคะแล้วจะสร้างตรงไหนคะและน้ำมันของท่านอยู่ตรงไหนคะท่านเอาน้ำมันใครมากันคะและน้ำมันเดิมที่เคยมีอยู่พระบิดาบอกตำรวจเอาตัวอีเฮียนี่ไปขังซะไอสัตว์เราชาวเขมรจงเชื่อผู้นำชาติจะพ้นภัยเราอย่าไปเชื่อคนอื่นเราอย่าขี้สงสัยและที่สำคัญเราอย่ามีคำถามเยอะเรามีหน้าที่ฟังผู้นำอย่างเดียวและที่เหลือเราจะรอรวยไปพร้อมๆกันและที่สำคัญจะไปสร้างโรงกลั่นน้ำมันเองอีกไอ้เย็ดแม่โรงไฟฟ้านี่ก็จะพังไม่พังแหล่บ่อน้ำมันตัวเองก็ไม่มีไอ้ที่มีอยู่ก็ขายเข้าไปหมดแล้ว
อนุมัติ